สาวโผล่แฉวีรกรรม คิวพี ขับรถหรูชนซี่โครงหักไม่ยอมรับผิด แถมข่มขู่จนต้องต่อสู้ในชั้นศาลครับ ผู้เสียหายรายหนึ่งครับเป็นผู้หญิงนะฮะได้แสดงความคิดเห็นในเพจของสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวกรณีที่นายชินดนัยแซ่ลิ้มหรือ คิวพี นะฮะซึ่งเป็นนักแสดงซีรีส์ขี่เจ็ตสกีชนเรือหางยาวทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายซึ่ง หญิงผู้เสียหายนั้นได้แชร์เรื่องราวที่เคยประสบอุบัติเหตุเนื่องจากถูก คิวพี นั้นขับรถชนโดยระบุว่าเราเคยถูกคุณเขาขับเบนซ์ชนซี่โครงร้าวแอดมิดโรงพยาบาล1คืนเขายังไม่เคยไปเยี่ยมเลย พอตำรวจสรุปคดีว่าต่างฝ่ายต่างประมาทสรุปนางก็จะไม่จ่ายอะไรเลยใดๆทั้งสิ้นจนเราต้องไปหาคลิปกรุงเทพมหานครมาแสดงว่าเราไม่ผิดจนต้องขึ้นศาลแพ่งไกลเกลี่ยได้มา 3,500 บาทผู้สื่อข่าวเรื่องเล่าเช้านี้นะครับได้พูดคุยกับคุณปิ๋วอายุ 31 ปีเล่าว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อ 31 พฤษภาคม 2566 ขณะที่ตนนั้นขับขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเมื่อมาถึงใกล้แยกหัวหมากจู่ๆรถเบนซ์สีขาวก็หักเลี้ยวเข้ามาที่คอนโดโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวทำให้ตนนั้นที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาถูกชนอย่างจังทำให้กระเด็นตกรถได้รับบาดเจ็บ ที่หน้าอกซ้ายซี่โครงหักแอดมิดโรงพยาบาลคืนหนึ่งหลังจากเกิดเหตุ คิวพี ได้ลงมาจากรถและก็ขอโทษพร้อมชดใช้ค่าเสียหายให้ 5,000 บาทเนื่องจากไม่อยากจะให้เป็นเรื่องซึ่งตนคาดว่าเป็นเพราะว่าใบขับขี่ของ คิวพี นั้นหมดอายุเราไม่มีประกันตนจึงไปแจ้งความสน.ประเวศเพราะว่าต้องนำเอกสารไปทำเรื่องซ่อมรถตำรวจสรุปว่าประมาทร่วม และพยายามติดต่อ คิวพี มาเจรจาเซ็นเอกสารใบประกันแต่ คิวพี ไม่ยอมมาบอกว่าไม่ผิดแถมยังข่มขู่ที่จะเอาทนายมาสู้คดีจนต้องต่อสู้กันในชั้นศาลโดยศาลตัดสินว่า คิวพี นั้นผิดจริงให้จ่ายค่าเสียหาย 3,500 บาทหลังจบเรื่องไม่มีการเอ่ยคำขอโทษคุณปิ๋วกล่าวอีกว่าที่ออกมาโพสต์เนื่องจากอยากให้สังคมเห็นว่าคนทำผิดก็ยังทำผิดอยู่เรื่อยๆเมื่อเห็นข่าวขับเจ็ตสกีชนเรือมีคนตายตนสงสารคนตาย